สวัสดีวันอังคารที่ สิบ มิถุนายน สองห้าหกแปด ครับ ก็สงสัยอยู่นะว่าทำไมทุเรียนอายุ ห้า ปีกว่าแล้ว แล้วก็โครงสร้างของลำต้นใหญ่ แล้วก็มีการแต่งกิ่งที่โล่งพอสมควรครับ แต่ว่าไม่มีดอกไม่มีลูกเนาะ การสะสมอาหารก็เหมือนกับต้นอื่นๆครับ ไม่ว่าจะเป็นทางดินแล้วก็ทางใบเนาะ ใบก็ถือว่าใบเยอะพอสมควรครับ เนี่ยครับ มีต้นคู่ ต้นคู่นี้ แล้วก็อีกหนึ่งคู่ ทางนี้ครับ สองคู่นี้ก็อายุราวๆสักสี่ปีเนาะ เราก็ไม่ต้องไปมุ่งหวังอะไรมากมายครับ เพียงแต่ว่าต้นนี้ผมสงสัยอยู่ว่าการสะสมอาหารสองรอบทางดินแล้วก็ทางใบ ก็สะสมไป สองสาม รอบครับ แต่ว่ามันไม่ออกดอกครับ แล้วก็ต้นข้างๆมันเนาะ ต้นข้างๆซึ่งเป็นต้นใหญ่ครับ ก็ติดลูกเยอะพอสมควรเลยครับปีนี้ นับคร่าวๆก็อยู่ราวๆสักแปดสิบลูกเนาะ อายุเจ็ดปีกว่า ส่วนต้นทางนี้ก็เป็นพวงมณีครับ หนึ่งร้อยสี่สิบลูก ก็ปีนี้ไว้เยอะพอสมควรครับ แล้วก็มันลูกไม่ค่อยใหญ่เนาะ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่าเป็นทุเรียน อ่า เบญจพรรณไป ก็ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นครับ ตอนแรกก็สามร้อยลูก สี่ร้อยลูก ผมก็แต่งออกเกือบ เกือบจะโล่งอยู่เนาะ เพียงแต่ว่าเนี่ยครับ มันก็ได้ลูกประมาณนี้ อายุก็ห้าสิบกว่าวันแล้วครับ ก็ถือว่าโลภมากอยู่พอสมควรนะ โลภมากครับ โลภมากแต่ลาภไม่หายนะ เพียงแต่ว่าลูกไซส์มันอาจจะเล็กไปสักหน่อยครับ ลูกประมาณสักกิโลกิโลกว่าๆครับ ส่วนลูกติดโคนกิ่งนี้มันก็ไม่ค่อยใหญ่นะ ลูกอาจจะเล็กไปสักหน่อย ส่วนใหญ่จะ ลูกใหญ่ปลายกิ่งครับ กิ่งล่างๆนี้เนาะ ซึ่ง ซึ่งทุกๆปีที่ทำมาครับ มันก็ไม่ค่อยติดเนาะ กิ่งล่างๆนี้ มาปีนี้ก็ติดกิ่งล่างๆเยอะ เยอะอยู่ครับก็เบญจพรรณต้นนี้เนาะ พวงมณีมันก็ไม่ค่อยร่วงเนาะ ไม่ว่าจะเป็นใบอ่อนมามันก็ไม่ร่วงครับ ต้องทำการแต่งออกหลายรอบแล้วครับ เรามาดูหมอนทองต้นนี้กัน หมอนทองต้นนี้ก็เป็นการแต่งครับ แต่งออก แต่งออกเยอะ เยอะเลยครับ ตอนแรกก็ไว้เป็นร้อยลูกเนาะ แล้วก็แต่งไปแต่งมาก็เหลืออยู่ประมาณสักแปดสิบลูก บวกลบสองครับ บวกลบสามประมาณนี้แหละครับ ก็ยังไม่ได้นับเนาะ แต่บางลูก ไซส์มันอาจจะเล็ก เป็นลูกตกไซส์ลูกป๊อกแป๊กไปนะ ส่วนลูกพวกนี้มันก็เริ่มที่จะขยายพูครับ อายุก็ห้าสิบกว่าวันแล้ว เกือบหกสิบวันแล้วครับ เนี่ยครับ ก็ไซส์ประมาณสองโลครึ่ง สองโลครึ่งแล้วครับ ส่วนข้างบนนู้น ข้างบนนู้นไซส์กลมเลยครับ ใหญ่ ใหญ่สามโล ประมาณสามโลแล้วครับ ส่วนทางดินตอนนี้ก็ให้ปุ๋ยเป็น สิบห้า ห้า ยี่สิบ เนาะ ซึ่งให้เป็นรอบแรกครับ สิบห้า ห้า ยี่สิบ ในการเบ่งพูครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมใช้ แปด ยี่สิบสี่ สองรอบ มารอบนี้ผมก็เลยใส่ สิบห้า ห้า ยี่สิบ ครับ ก็ถือว่าพูมันเริ่มกลมนะ ลูกมันเริ่มกลมเลยครับ พูดไปพูดมานะ ตอนแรกว่าจะคุยเรื่อง เอ่อ อายุห้าปีกว่านี้ทำไมไม่เป็น เราไปดูต้นที่อายุสี่ปีดีกว่าครับ ซึ่งต้นเล็ก ต้นเล็กต้นนี้ครับ อายุสี่ปีเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เราอย่าว่าแต่ต้นห้าปีเลยเนาะ ขนาดต้นใหญ่ๆแบบนี้ครับ มันออกดอกแล้วมันก็ร่วงหมดเนาะ หน้าฝน ไม่ใช่หน้าฝนครับ หน้าแล้งที่ผ่านมาแล้วก็ฝนมันตกตลอดเวลา สลับเลยครับ สามสี่ วันตกทีนึงแล้วก็ตก สามสี่ วันสลับกันครับ นี่ต้นก้านยาวก็ไม่มีลูกให้เห็นเลยครับปีนี้ มันก็จะออกมาต้นเล็กๆต้นสาวๆพวกนี้เนาะ เนี่ยครับ ก็ได้ประมาณนี้ปีแรก กลมแล้วครับ ลูกเริ่มกลมแล้ว ได้กี่ลูกแล้วครับ ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ไอ้ลูกนี้อย่าไปนับเนาะ เนื่องจากมันลูกเล็ก ไม่ ไม่รู้ว่าเดี๋ยวมันจะสลัดหรือเปล่าครับ ก็อายุก็ห้าสิบกว่าวันแล้วเนาะ ลูกนี้แปด แล้วก็เก้าครับ ข้างบนนี้ เก้าลูก สำหรับปีแรกก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับ ผมว่าสาเหตุหลักๆเนาะ ก็น่าจะมาจาก เอ่อ สภาพดินของเราเนาะ ซึ่งมีความชื้น โซนล่างนี้เนาะ ที่ก่อนที่หน้าฝนครับ มันน้ำท่วม น้ำผ่านครับ อย่าว่าน้ำท่วมนะครับ มันเป็นน้ำผ่านเนาะ เอ่อ สูงประมาณหน้าอกเราเนาะ มันจะผ่านไปลงคลองนู้น ก็ความชื้นมันก็ยังไม่หมดไปเลยครับ จนถึงวันนี้มันก็ยังมีน้ำที่ออกจากตาน้ำครับ นี่เนาะ เห็นไหมครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ มันจะมาตลอดเวลาเลย เอ่อ หน้าแล้งมันจะ มันจะไม่ไหลเนาะ หน้าแล้งมันจะไม่ค่อยมีน้ำ แต่ว่ามันก็ไม่แห้งครับ มันก็จะชื้นตลอดเวลา ซึ่งเนี่ยครับ ผมไม่มีการรดน้ำใดๆทั้งสิ้นเลยครับ ตั้งแต่ที่ออกลูกออกดอกมา ก็ไม่มีการรดน้ำเลยเนาะ มันก็เติบโตของมัน เติบโตไปเรื่อยๆของมันเนาะ แล้วก็บางทีเราก็ให้ปุ๋ยไปโดยที่ไม่มีตอน เอ่อ ไม่มีการรดน้ำตามเลยครับ มาดูต้นนี้ครับอายุสี่ปีกว่าเหมือนกัน เพียงแต่ว่าต้นมันสมบูรณ์เนาะเนื่องจากมีพื้นที่ที่มีความชื้นพอสมควรครับข้างล่างนี้ มันก็ได้อยู่สิบกว่าลูกครับตรงนี้สองเนาะ ข้างบนนู้นสาม นู้นสาม อันนี้ก็สามนู่นหนึ่ง หนึ่ง แล้วก็ตรงนี้ลูกป๊อกแป๊กครับ สามลูกก็ดูดูแล้วคร่าวๆก็สิบห้าลูกเนาะ แต่ว่าความชื้นไปเราก็ไปโทษความชื้นไม่ได้ นะครับก้านยาว ถือว่าติดเยอะ ติดเยอะอยู่ครับ น่าจะอยู่ราวๆสักยี่สิบห้าลูกซึ่งต้นขนาดนี้นะ ก็ถือว่าไม่ใหญ่ครับ สองมือสามมือจับน่าจะได้ ก็รุ่นแรกนะรุ่นแรกใกล้แล้วครับมีอยู่ประมาณสักเจ็ดลูกรุ่นแรกครับ ส่วนในต้นต้นใหญ่นี้ต้นที่มีความสูงพอสมควรนะ ก็อยู่ราวๆสักสามสิบลูกครับ สามสิบลูกได้อยู่ ก็นี่แหละครับมีอยู่แค่นี้แหละครับแล้วก็มีทางนู้นอยู่ต้นหนึ่งเนาะ ต้นอายุราวๆสักหกเจ็ดปีครับก็ติดลูกไม่เยอะครับราวๆสักสิบกว่าลูก โอเคครับคลิปนี้ก็สาเหตุและความรู้ก็ไม่ค่อยมีเนาะ เพียงแต่ว่ามานำเสนอดูว่าเออต้นขนาดห้าปีกับต้นสี่ปี ซึ่งต้นห้าปีมันก็ไม่มีดอกไม่มีผลนะแล้วก็ต้นสี่ปีที่มันมีผลผลิตแล้ว ก็สาเหตุของมันก็น่าจะเกี่ยวกับพื้นที่ของเราเนาะแล้วก็ดิน ความชื้นแล้วก็สภาพอากาศองค์ประกอบหลายๆอย่างเนาะขอบคุณเพื่อนๆครับที่ติดตามรับชมครับคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับ